สวัสดีครับวันนี้ดูเรื่องการลบจำนวนเต็มนะครับการลบจำนวนเต็ม เป็นเรื่องที่เรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะครับ ตามกันมาให้ดีๆนะครับการลบจำนวนเต็มเนี่ยก็ อยู่บนความหมายของการคำว่าลบนะครับ บอกว่าการลบก็คือการบวก ด้วยจำนวนตรงข้ามนั่นเอง จำนวนตรงข้าม เป็นยังไงถ้าเรามี3ลบ2เนี่ยความหมายของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ3บวกด้วยจำนวนตรงข้าม บวกด้วยลบ2นะครับ การลบก็คือการบวกด้วยจำนวนตรงข้าม เปลี่ยนจากลบเป็นบวกเปลี่ยนจาก2เป็นลบ2นะครับความหมายเหมือนกันนะครับ2ด้านนี้ ซึ่งคำตอบ2อันนี้ก็คือ1นั่นเองนะครับ3ลบ2ได้1 3บวกกับลบ2ก็ได้1ครับ ความหมายของการลบก็คือการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามอันนี้จำไว้ให้ดีๆนะครับ ถ้าจำอันนี้ได้เราก็เอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะครับ ลองดูโจทย์กันเลยแล้วกันนะครับถ้าเรามี3ลบ2เราได้แล้วเท่ากับ1 3ลบ2ได้1ถ้าเรามีลบ3ลบ2จะได้อะไร เราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน จากลบเป็นบวกด้วยจำนวนตรงข้าม เราก็เปลี่ยนเป็น ลบ3บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ2ก็คือลบ2นะครับ ใส่วงเล็บสักหน่อย ลบ3บวกลบ2ก็จะได้ ลบ5นะครับ ลบ3บวกกับอีกลบ2ก็เป็นลบ5นะครับ เหมือนมี3แท่งอยู่ตึ๊กตึ๊กตึ๊กนี่ก็อีก2แท่งตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ไม่เอาเครื่องหมายอย่างนี้ดีกว่า ลบกัน ลบลบ เป็นเครื่องหมายลบ ลบ3ก็แปลว่ามีลบอยู่3อันลบลบลบ ลบ2มีลบอยู่2อันลบลบ รวมกันเอามารวมกันคือมาบวกกันก็จะมีลบอยู่5อัน1 2 3 4 5แบบนี้นะครับ โอเค ถ้าเป็นจำนวนนี้ล่ะ เป็น ลบ3ลบกับลบ2จะได้อะไร ลบ3ก็เปลี่ยนลบเป็นบวกนะครับก็เป็นลบ3เนี่ย บวกด้วยจากลบ2ก็เปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้ามก็คือ2นะครับ ลบ3บวกกับ2ถ้าเขียนเป็นเครื่องหมายนะครับก็มีลบอยู่3อัน ลบลบลบ มีบวกอยู่2อันก็คือ บวกบวก หักล้างกัน1 2 1 2ก็จะเหลือลบอยู่อันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ลบ1นะครับ แบบนี้ ลบ3เห็นไหมครับว่าลบเยอะกว่า มีลบอยู่3มีบวกอยู่แค่2เพราะฉะนั้นก็ได้คำตอบก็คือลบเหลือลบอยู่1ครับแบบนี้ ลองดูอีกอันหนึ่งนะครับ2ลบ3ได้อะไร ก็ลองเปลี่ยนนะครับ2ก็เปลี่ยนด้วยเป็นบวก3ก็เปลี่ยนเป็นลบ3ครับ มีอยู่2มีบวกอยู่2มีลบอยู่3เพราะฉะนั้นก็ต้องติดลบอยู่1นะครับ โอเคไปต่ออีกนะครับ อันนี้แล้วกันลบ3อ๋อไม่เอา เป็นลบ2ลบ3ลบ2ลบ3ก็เปลี่ยนนะครับ ก็เป็นลบ2บวกด้วย ลบก็เปลี่ยนเป็นบวกนะครับ3ก็เปลี่ยนเป็นลบ3ครับ ก็ได้ลบ5นะครับ หรือถ้าจะมองนี้ก็ได้นะครับลบ2ลบ3ก็รวมกันเพิ่มกันเป็นลบ5นี้ก็ได้ครับถ้าไม่อยากจะเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ลองดูอีกอันหนึ่งลบ2บวกกับลบ3อ๋อผิดลบ2ลบลบ3ลบ2ลบลบ3ก็เปลี่ยนนะครับ ลบ2ก็เหมือนเดิม ลบก็เปลี่ยนเป็นบวก ลบ3ก็เปลี่ยนเป็น3นะครับ มีลบอยู่2มีบวกอยู่3เพราะฉะนั้นก็ต้องเหลือบวกอยู่1นะครับแบบนี้ได้1นี้ครับ ถ้าไม่ทันลองดูซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ จำนวนการลบจำนวนเต็มก็คือการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามนะครับถ้าจำ concept นี้ได้ก็น่าจะเปลี่ยนได้ทุกโจทย์นะครับโอเค Enjoy นะครับ สวัสดีครับ